เอาละครับวันนี้ครับผมจะพามาฝากที่ร้านซูชิเนะอ่าเป็นไงทีนี้ร้านตรงนี้อยู่ตรงแยกไฟแดงอบจ.จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เองครับบริเวณสี่แยกไฟแดงถนนด้านหลังของศาลากลางใหม่หรือถนนที่ตัดไปยังทางวัดวัดใหญ่ชัยมงคลนี่เองนะฮะแล้วก็ไปทางวัดพนัญเชิงได้หรือเป็นถนนเส้นทางใหม่หลังศูนย์ราชการนี่เองนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ครับร้านซูชิเนะเนี่ยเปิดอยู่ที่ตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับที่แปลกๆก็คือว่ามาไหว้ศาลพระภูมิเพื่อบนบานให้ร้านนี้ขายดีเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนี่เองนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ของที่เขามาถวายนั้นเป็นอะไรครับไม่ใช่ทองหยิบทองหยอดนะฮะหรือเป็นอาหารแบบโบราณสมัยที่คนไทยกราบไหว้กันนะแต่เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมโอ้โหอย่างนี้เจ้าที่คงทานยังไงต้องใช้ตะเกียบนะสิครับท่านโอ้โหมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างก็มีทั้งอ่าปลาดิบปลาหลายอย่างเลยนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้เยอะแยะไปหมดโอ้โหวันนี้ท่านคงทานอร่อยมากเลยฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็ขอให้ร้านนี้ขายดีขายดีไปเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะซูชินะครับตรงนี้ครับก็มากันนะฮะท่านผู้ชมครับที่ศาลพระภูมิบริเวณหน้าของร้านซูชิเนะอ่าตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขามีอะไรอีกไหมฮะท่านผู้ชมครับก็ยังมีพนักงานนะถ้ามาถวายตรงนี้ก็จะมีการเต้นกันด้วยนะท่านผู้ชมเรามาฟังกันเรามาดูกันเลยนะครับโอ้โหสนุกสนานเชียวละ เอาละครับเมื่อเสร็จกันแล้วก็ยกมือไหว้เจ้าที่กันนะฮะแหมเจริญพรเจริญพรนะครับท่านผู้ชมโอ้โหตรงนี้เจ้าที่คงภูมิใจมากเดี๋ยวมาฟังท่านผู้บริหารกันนะครับ
ครับพี่ครับทำไม โดนบันดาลใจถึงมาทำแบบนี้
ก็คือเราเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ก็ปกติก็ถวายพระภูมิเจ้าที่แล้วก็ศาลตายายเนี่ยเราก็ใช้อาหาร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารไทยนะครับ แล้วก็ ทองหยิบทองหยอด แต่ว่า ก็มีไอเดียว่าเนื่องจากเราร้านเป็นร้านที่ขายอาหารญี่ปุ่นนะครับ ก็ เราก็จะถวายเป็นอาหารญี่ปุ่นใน ตอนหลังๆเนี่ยก็จะแทบจะ ถวายเป็นอาหารญี่ปุ่นเกือบทุกวันนะครับก็ เผื่อท่านจะชื่นชอบนะครับผมเพราะว่า ท่านจะได้ปกปักดูแลร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะเผื่อจะชื่นชอบอาหารญี่ปุ่น
คนเข้ามาทานเยอะๆนะฮะ
รสชาติดีของเรา นะครับ
เป็นไงปังไหมปังไหม
เอาไหม
ก็ ยอดขายก็ดีขึ้นมานะครับเพราะว่าเราเปิดมาประมาณหกเดือนก็ยอดขายก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นที่รู้จักของคนอยุธยาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง มาจากสระบุรีมาจากลพบุรีสุพรรณบุรีเนี่ยก็มาทานที่ร้านของเรานะครับก็คิดว่า
ท่านคงชอบ
ท่านคงชอบนะครับแต่ขณะเดียวกันน้องๆเองก็ บางครั้งคือเรามีเป้ายอดขายของทางร้านอยู่
ครับ
น้องเองก็ได้เคยบอกไว้ว่าถ้าวันไหนยอดขายดีมากๆก็จะมาเต้น
ถวาย
บนบานเต้น ถวายท่านนะครับก็ก็จะมี ลักษณะแบบนี้ อยู่เรื่อยๆนะครับผมก็คิดว่า เป็นความชื่นชอบของเด็กๆเขาด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งคือยอดขายที่เพิ่มขึ้นเด็กๆก็จะมีส่วนแบ่งจากการที่มียอดขายถึงเป้าที่เขา จะได้รับส่วนแบ่ง นะครับจากยอดขาย
อยู่ตรงไหนฮะเนี่ย
นะครับ
ตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับ
ร้านของเราอยู่บริเวณสี่แยกอบจนะครับตรงสี่แยก
แยกอบจ โอ้แยกอบจอยุธยา
ไฟแดงนะครับตรงข้ามขนส่ง
อ๋อ
จังหวัดอยุธยาแล้วก็อยู่ถนนเส้นข้างของ โล โรบินสันแล้วก็ห้างเซ็นทรัลอยุธยานะครับ
อ๋อ ถ้าถ้าติดต่อมาเพื่อจะมาทานตรงนี้เนี่ยยังไง
ศูนย์หกหนึ่งนะครับเบอร์โทรศัพท์ของเราศูนย์หกหนึ่ง สามสี่ห้า เก้าแปดแปดเก้านะครับผมสามารถติดต่อแล้วก็สามารถติดต่อผ่านทางเพจของทางร้านได้นะครับก็ถ้าสนใจยังไงสามารถเข้าไปชมนะครับรายการอาหารในในส่วนของทางเพจของร้าน OSHINEI นครปฐมเออแล้วก็อยุธยาได้เลยนะครับผม
มีหลายสาขาด้วย
มีของเรามีสองสาขานะครับนครปฐมแล้วก็อยุธยานะครับเรียนเชิญนะครับผมทุกท่านครับขอบคุณครับเราก็จะถวายเป็นอาหารไทยนะครับแล้วก็ แต่ความปังเนี่ยมันจะมาบังเกิดตอนที่เราถวายอาหารที่เป็นอาหารญี่ปุ่นที่ทางร้านเรา ทำนำเสนอให้กับลูกค้านะครับก็เอามาถวายที่ท่านด้วยนะครับโอเคนะครับ
โอ้ ตอนนี้ นะครับเดี๋ยวต้องอาหารญี่ปุ่นตลอดเลย
ครับผม
ปังแน่
ครับผมโอเคนะครับ
แหมพูดคุยดีจริงๆ หลังจากมีการพูดคุยกันนะครับแหมเสร็จสิ้นแล้วก็ลากันแล้วครับเท่านี้แหมท่านเจ้าที่ก็คงจะอิ่มหนำสำราญเกี่ยวกับเรื่องแหมอาหารญี่ปุ่นไปแล้วครับ
ไหว้ก่อน อืมอ่ะ
OSHINEI โอ้โหอาหารเขาอร่อยจริงๆนะครับเนี่ยแหมขายดิบขายดีครับ
อ่าเนี่ย ไปเลย
ท่านอยู่แถวนั้นก็คงจะอิ่มไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับส่วนตรงนี้ขอให้ร้าน OSHINEI นั้นขายดิบขายดีร่ำรวยตลอดไปนะครับท่านผู้ชมใครไปผ่านไปมาก็แวะมาชิมกันได้นะครับตามเบอร์โทรข้างล่างและเพจตรงนี้นี่เองนะครับท่านผู้ชมครับส่วนผมปากท้องสี่ภาคทีมงานข่าวบัญชาเอี่ยมมีชัยรายงาน
โอเค อ่า ไหว้ก่อน อืมอ่ะ